สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คุยหลังดูนะครับจากช่อง VannaTalk นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง หนังอีกหนึ่งเรื่องนะหนังแอนิเมชันอีกหนึ่งเรื่องที่โคตรจะเบาสมองคือต้องบอกว่า ไม่มีใครรู้จักกาฟิลครับกาฟิลที่เป็นแมวส้มที่ อยู่ในตำนานมานานมากซึ่งซึ่งมีออกมาหลายเวอร์ชันมากครับแต่ว่าแน่นอนครับเรารู้จักอยู่แล้วครับว่า กาฟิลก็คือกาฟิลนะคือแมวส้มตัวหนึ่งอ้วนๆนะแมวส้มอ้วนอ่ะคอนเซปต์ก็คือเท่านี้เลยซึ่ง อ่า ผมเนี่ย รู้สึกว่ามันมีหลายเวอร์ชันมากซึ่ง กาฟิลมันจะไปเล่นอะไรได้เยอะแยะนึกออกไหมมันก็คง คง ดูเพลินๆเนี่ยสนุกสนุกนะเด็กน้อยคงน่าจะเต็มโรงอะไรประมาณนี้ซึ่ง เรื่องนี้เนี่ย ที่ยังสามารถที่จะมาคุยได้นะจนกลายเป็นรายการคุยหลังดูได้เนี่ยผมว่ามันก็มีอะไรให้พูดระดับหนึ่งเลยสำหรับเรื่องนี้เพราะว่า ผมร้องไห้แล้วนะครับก็คือถามว่าเบาสมองไหมผมว่าเบาสมองแหละย้อนกลับไปเด็กๆเนี่ยผมก็คงดูเพลินๆเนาะแต่ว่าพอโตขึ้นเนี่ยไอ้เรื่องผจญภัยไอ้เรื่องที่มันแบบสนุกสนานเนี่ยมันก็ สนุกดีแต่ว่าข้อคิดที่เราได้จากการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับก็โอ้มาจริงจังดราม่าอีกครั้งนึงนะครับวันนี้มีเนื้อหาสปอยนะ ก็ชิลๆแล้วกันสำหรับเรื่องนี้นะผมว่าไม่ได้มีอะไรหนักหน่วงมากมาย นะครับก็ Garfield the Movie นะครับอ่ะ ไปพูดถึงเปิดสไลด์ไปดึงนะครับไปพูดถึงภาพรวมของ แอนิเมชันเรื่องนี้นะครับก็ The Garfield Movie นะครับเป็นหนังแบบ ครบรสอะแต่ผม เป็นเหมือน ถึงรอบที่มันจะต้องทำซ้ำอะนะ กาฟิลคงมีออกมาหลายเวอร์ชันมากๆแล้วซึ่งเวอร์ชันนี้ผมก็รู้สึกว่า ก็คงเน้นตลกๆนะครับก็ดูเพลินๆอะไรเงี้ยก็แน่นอนครับมีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น มันมีความ ผจญภัยนะ ผม ผมว่าโดยรวมของหนังเรื่องนี้ก็โอเคแต่ว่าผมยังรู้สึกว่ามันยังไม่ ไม่เติมเต็มไม่รู้สึกอิ่มเหมือนที่เราดูแอนิเมชันหลายๆเรื่องอะอย่างล่าสุดที่ผมดูเรื่อง Eve ไฟนั้นก็สเกลหนังก็อาจจะต่างกันแต่ผมรู้สึกว่าแอนิเมชันมันทำได้อิ่มกว่านี้ได้นะแต่ผมยังรู้สึกว่า โอเคมันยังรู้สึกเบาๆเบาๆนิดนึงนะโดยรวมแต่ว่ามีอะไรให้คุยอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับก็ สนุกดีครับเรื่องนี้ก็ดูได้เพลินๆนะครับพวกผจญพงผจญภัยพอได้ คิดพอได้อะไรระดับหนึ่งเลยแล้วก็มีฉากตลก ให้พอสมควรนะครับก็ ถือว่าตลกใช้ได้นะหัวเราะกันลั่นโรงเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะ ก็ โดยรวมถือว่าผมให้ได้ประมาณ แปดคะแนนถือว่าเยอะนะก็ หลักๆเนี่ยได้จากข้อคิดที่ผมแบบรู้สึกอิ่มเอมใจระดับหนึ่งจากหนังเรื่องนี้นะครับ อ่ะพูดถึงตัวละครกันบ้างตัวละครถือว่าเยอะพอสมควรนะอัดแน่นกันมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็เราไม่ได้จะจริงจังอยู่แล้วครับว่าตัวละครที่น่าสงสารคือมนุษย์นะเนาะ แต่ว่าก็ ผมว่าก็ก็ก็น่ารักดีนะสำหรับตัวจอนชื่อจอนนะมันเขียนจนนะเออ ก็คงชื่อจอนนะครับก็เป็นตัวละครที่รับเลี้ยงตัวกาฟิลตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็ ทำการให้อาหารนู่นนั่นมาสุดท้ายน้องเนี่ยก็ซนกินก็เยอะ เป็นทาสอ่ะคือง่ายเป็นทาสแมวซึ่งแบบมันก็สมจริงจริงๆก็ เป็นทาสแมวที่เปย์ทุกอย่างทำให้ทุกอย่างยอมเจ็บปวดทุกอย่างยอมเสียเสียใจทุกอย่างนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่ารัก มากๆตัวหนึ่งเลยนะครับอืม ก็เป็นตัวละครที่ที่ผมชอบนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เป็นทาสแมวโดยแท้จริง นะครับ ตัวละครอื่นก็มีตัวร้ายครบตัวร้ายตัวร้ายสุดนะแสบสันสุดคือไม่ยอมแล้วก็มีตัวร้ายที่มันแบบลองลงมามีใจองค์ใจอ่อนนะครับก็ เออมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันก็ครบรสดีนะครับ เออแล้วก็มีตัวละครที่เหมือนเป็นกูรูในการต่อสู้ซึ่งตัวนี้ก็ตลกดีนะครับมีเรื่องของการมีความรักมีจิ้นมีฉากสวีทด้วย นะครับ แล้วก็รปภคือจริงๆเนี่ยตัวละครถือว่าทำได้ค่อนข้างครบ นะครับแล้วก็มีสีสันหลากหลายทีเดียวผมว่าก็ถือว่า สเกลไม่ได้เล็กมากนะแต่ไม่รู้ทำไมยังรู้สึกไม่อิ่มสำหรับเรื่องนี้ แต่ว่าที่ให้คะแนนได้เยอะๆเลยนะครับก็คือเรื่องของข้อคิดแล้วก็สิ่งที่เราได้จากซีรีส์กับหนังเรื่องนี้นะครับ อ่าคือแน่นอนครับเรื่องนี้เขาเน้นมากๆเลยในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกนะครับซึ่งสิ่งที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าโหมันลึกซึ้งแล้วมันรุน มันเป็นแง่คิดอีกด้านหนึ่งที่ดีเลยนั่นก็คือตัวคุณพ่อที่ ที่มีความรักต่อลูก คือ คือก็เป็นเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ที่ทำให้แบบ เด็กคนหนึ่งที่ดูอาจจะดูสนุกครับแต่ว่าพอเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่เราดูกับการ์ตูนเรื่องนี้มันก็คงไม่ได้รู้สึกเหมือนความสนุกเหมือนตอนเด็กๆนะเราก็ได้เห็นว่า เฮ้ย นี่เหรอมันเป็นความรักที่มีพ่อคนหนึ่งที่มีให้ลูกนะคือในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าโอ้ทุกอย่างมันไม่ได้สะดวกสบายคือไม่ได้บอกว่าสมัยก่อนสะดวกนะแต่ว่าอ่ะมันชัดเจนขึ้นแล้วครับตั้งวิกฤตโน่นนี่นั่น เราก็ได้เห็นว่าเออโลกมันไม่ได้ว่า จะทำอะไรมันสะดวกขึ้นนะอ่ะโดยเฉพาะเรื่องเงินนะถ้าหนังในหนังเรื่องนี้เนี่ยคุณพ่อเองเขาก็อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะ หาอาหารให้ลูกได้ยากอ่ะเออซึ่งในฉากนั้นเนี่ยกว่าจะได้ปลาตัวหนึ่งมาเนี่ยซึ่งตัวเล็กเท่า เล็กมากๆนะครับซึ่ง พอหามาเนี่ยลูกเขาก็แบบรอไม่ได้แล้วเขาก็ได้เห็นพิซซ่าที่น่ากินพิซซ่าที่ใหญ่โตกว่า พ่อเนี่ยก็ไปคุยถังขยะมารอจังหวะให้อีกพนักงานคนนั้นพิมพ์เอาของเสร็จคุยมาเอ่อ ได้ปลามาเล็ก เท่าแบบ นิดนึงคือพ่อไม่ต้องกินก็ได้ครับถึงแม้จะดูอ้วนมากเลยนะแต่แบบอ่ะเราไม่กินก็ได้ มีชิ้นแค่นี้ก็ต้องให้ลูกกินทั้งชิ้นมันมีปลาอยู่แค่นั้นก็กำลังจะเอาไปให้ลูกสุดท้ายลูกก็โดนพวกแบบพิซซ่าล่อตาล่อใจไปเรียบร้อยสุดท้ายก็ลูกเนี่ยก็ ต้องจำเป็นจะต้องไปอยู่เพราะว่าเข้าใจว่าพ่อเนี่ยทิ้งเขาไปเนาะก็จำเป็นจะต้องไปอยู่กับตัว ตัวพระเอกของเรานะจอห์นเนาะก็จอห์นเนี่ยก็รับเลี้ยงด้วยความเอ็นดูเนาะคือคุณพ่อเองเขาก็สังเกตเห็นแล้วเราบอกว่าจอห์นเนี่ยเขาน่าจะรับเลี้ยงตัวกาฟิล ที่ชื่อว่าจูเนียร์จริงๆเป็นลูกเขานะก็น่าจะรับเลี้ยงด้วยความจริงใจเอาใจใส่แหละจอห์นเอ่อทางคุณพ่อเองเขาก็เลยตัดสินใจที่จะแบบไม่เข้าไปมีส่วนร่วมซึ่งผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมได้จากฉากนี้คือโหนี่แหละคือความรักที่ ที่แท้จริงอ่ะเออคือบางทีถ้าเป็น บางทีเรารู้สึกว่าแบบเออลูกอาจจะคิดว่าพ่อทิ้งไปแต่ว่าที่พ่อทิ้งเนี่ยพ่อไม่ได้ทิ้งจริงครับพ่อ อาจจะ ไม่ไม่ควรที่ต้องเข้ามาแทรกแซงสิ่งที่ลูกมีความสุขนะซึ่งผมเห็นแล้วแบบ การ์ตูนเด็กแล้วเด็กมันจะเข้าใจไหมเนี่ยเออแต่ล่ะเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราเข้าไปดูเรารู้สึกว่าโอ้โห นี่เหรอคือคือสิ่งที่ ที่ คุณพ่อเขาทำกับลูกคนนี้อะไรเงี้ยซึ่งแบบสิ่งที่เขาทำคือเขาก็ปล่อยให้ลูกมีความสุขได้อยู่ในสถานที่ที่ สะดวกสบายได้อยู่ในสถานที่ที่มีอาหารกินอย่างดีมีคนดูแลอย่างดีส่วนตัวเองเนี่ย คอยดูอยู่ไกลๆนะได้เห็นลูกตัวเองมีความสุขผมว่ามันก็เป็นความรักที่น่ารักดีนะครับซึ่งเป็นที่มาที่ทำให้ผมชอบฉาก ฉากนี้มากที่สุดซึ่งอ่ะ คอมเมนต์เข้ามาก่อนว่าใครชอบฉากไหนอะไรยังไงนะส่วนผมเนี่ย ฉากนี้เป็นฉากที่ผมรู้สึกว่าตราตรึงใจที่สุดแล้วผมว่าหนังก็คงจะเน้นฉากนี้ให้เราน้ำตาซึมนะครับนั่นก็คือฉากที่ ฉากที่ ลูกเนี่ยเขาต้องการจะรู้ว่าคือคือลูกกับพ่อเนี่ยโกรธกันมานานแล้วเป็นคอนเซปต์หนังเลยก็คือแบบ เกลียดพ่อนะที่พ่อทิ้งไปนาน จนวันหนึ่งลูกเขาเข้าไปอยู่ในสถานกักกันที่นึงแล้วก็มีคนพูดถึงพ่อว่า เนี่ยพ่อเนี่ยติ๊งต๊องมากเลยโง่มากเลยที่แบบเข้าไปเฝ้าลูกไป ทำเป็นไปเฝ้าลูกไปเฝ้าทุกวันไปอยู่บนใต้ต้นไม้อะไรเงี้ยลูกมันก็แบบ เชื่อดีไหมว่า ไปพิสูจน์แล้วกันก็เลยเดินไปดูตรงใต้ต้นไม้ไอ้ตรงต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านน่ะนะ เออแกก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปปรากฏว่า ก็เห็นหลักฐานครับว่าพ่อมาทุกวันจริงๆแล้วก็ทุกๆครั้งที่เขามาเขาก็จะขีดนิ้วว่าเออวันนี้มาดูลูกแล้ววันนี้มาได้เห็นลูกมีความสุขแล้วซึ่ง ซึ่งมันทำให้เราเห็น รู้สึกว่าเป็นแบบซีนที่ผมรู้สึกประทับใจก็คือแบบตอนที่ขึ้นไปในจุดที่แบบคุณพ่อไปอยู่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นมุมที่แบบเห็น ทุกๆ ทุกๆการกระทำของกาฟิลจริงๆไม่ว่าจะเป็นการนั่งดูหนังการกินนู่นกินนี่โต๊ะอาหารตู้เย็นนู่นนี่นั่นที่แบบกาฟิลเขาไปอยู่ตลอดอะเออเป็นเป็นฉากที่แบบทำให้รู้ว่าแบบพ่อเนี่ย เขาคอยดูลูกตัวลูกเขาเนี่ยอย่างมีความสุขตลอดเวลาจริงๆก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเออนี่เป็นฉากที่แบบตาตึงใจที่สุดนะสำหรับเรื่องนี้ นะคุณผู้ชมคิดว่าฉากไหนล่ะที่คุณผู้ชมชอบนะส่วนตัวผมชอบฉากนี้แล้วก็รู้สึกว่าโอ้ฉากนี้เป็นฉากที่ เรียกน้ำตาเลยก็ไม่คิดว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยจะเรียกน้ำตาแล้วเพราะผมรู้สึกว่าชิลมาตลอดอะบางทีเราเราดูแบบ คาดหวังได้แล้วแหละว่าเออเรื่องนี้ไม่น่าจะให้อะไรหรอกก็ดูไปเพลินๆเพราะว่าดูทุกอย่างมันแบบมันเป็นการ์ตูนแบบทอมแอนด์เจอรี่เนี่ยคนจะตกไปตายก็ไม่ตายมันคือแบบคุณไม่จริงจังใส่ผมแล้วอะคุณไม่จริงจังแล้วแต่สุดท้ายคุณคุณมาทำให้ผมน้ำตาไหลได้ก็โอ้โห Garfield The Movie ก็ คือถ้าบอกว่าให้แปดคะแนนเนี่ยประมาณสัก สองสาม คะแนนเนี่ยมาจาก มาจากฉากฉากเดียวเลยก็ว่าได้นะครับก็ถือว่าทำให้เราได้น้ำตาได้ซึ้งได้เห็นความรักที่พ่อมีต่อลูกโดย โดย โดยการให้จริงๆอ่ะเออการให้เขาไปอยู่ในที่ที่มีความสุขการการให้เขาได้กินของอร่อยการให้เขาได้ ไม่อยู่ในที่ที่ลำบากเนาะเออมันก็เป็นความรักที่สวยงามดีนะครับก็ถือว่า ได้ซึ้งได้ซึ้งพอสมควรนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็อ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับหนังเบาสมองเรื่องนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ ไม่ได้คาดหวังนะเทคนิคผมทุกวันนี้เวลาจะดูหนังให้มีความสุขคือไม่ต้องคาดหวังครับเข้าไปดู กับ การ์ตูนอะไรก็แล้วแต่หนังอะไรก็แต่ก็ไปดูแบบ มึนๆเข้าไปอ่ะเออรู้ว่ากาฟิลมันคืออะไรแต่ไม่ต้องรู้หรอกครับว่าหนังมันกำลังจะเล่าอะไรนะกาฟิลเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยเรารู้มาแหละแต่ว่าไม่ต้องรู้ครับว่า เรื่องนี้เราจะได้เห็นอะไรเออไม่ต้องไปรู้เข้าไปดูเลยเข้าไปดูปุ๊บ โอ้สนุกแล้วก็ได้อะไรกลับมาเต็มไปหมดเลยนะครับก็อ่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับก็หวังว่าเด็กน้อยที่ดูวันนั้นนะครับ จะมาน้ำตาไหลเหมือนผมในวันนี้เหมือนกันนะครับก็ เสียงดังเชียวนะครับข้างๆผมเนี่ยคุยกับคุณพ่อก็น่ารักดีนะเราโกรธเขาไม่ลงอ่ะ กาฟิลเขาเป็นอะไร ทำไมพิซซ่ากินเยอะอะไรเงี้ยคือมันก็เออน่ารักดีถึงแม้ก็ ผมก็ยังรู้สึกว่าก็เป็นภาพที่สวยงามนะ ยังไม่รำคาญวันหนึ่งอาจจะรำคาญก็ได้เป็นมนุษย์ลุงขึ้นมานะครับก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับก็ สวัสดีครับ